คุณพร้อมที่จะลุ้นระทึกไปกับการแข่งขันวอลเลย์บอลที่อาจเปลี่ยนชะตากรรมของทีมชาติไทยหรือไม่ นี่คือโอกาสสุดท้ายที่สาวน้อยนักตบลูกยางไทยรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี จะคว้าตั๋วใบสำคัญสู่เวทีชิงแชมป์โลก และเรากำลังจะพาคุณไปติดตามทุกความเคลื่อนไหวแบบใกล้ชิด วันนี้เราจะมาพูดถึงการถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย พบกับทีมชาติอุซเบกิสถานในรายการชิงแชมป์เอเชีย 2025 ซึ่งเป็นศึกสำคัญที่แฟนกีฬาวอลเลย์บอลทั่วไทยไม่ควรพลาดโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เพราะนี่คือรอบชิงอันดับที่อาจนำพาทีมไทยไปสู่ความฝันอันยิ่งใหญ่ แต่ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมการแข่งขันนี้ถึงมีความหมายมากนัก สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มสนใจกีฬาชนิดนี้วอลเลย์บอลเป็นกีฬาที่เล่นเป็นทีม โดยแบ่งเป็นเซตแต่ละเซตทีมที่ทำคะแนนถึง 25 ก่อนจะชนะเซตนั้น และทีมที่ชนะเซตส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชนะแอร์ มอตทั้งหมด ซึ่งในรายการนี้ทีมไทยกำลังสู้เพื่อตำแหน่งที่สูงพอที่จะได้สิทธิ์ไปแข่งชิงแชมป์โลก ซึ่งเป็นเวทีที่รวมสุดยอดทีมเยาวชนจากทั่วโลก การแข่งขันนี้จัดขึ้นภายใต้การดูแลของสมาพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย Asian Volleyball Confederation และกำลังถ่ายทอดสดให้คุณได้ชมฟรีทางออนไลน์เริ่มเวลา 17:30 น.วันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 ที่กรุงอมานประเทศจอร์แดนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียรุ่น U16 ครั้งที่ 2 2 ND Asian Women SU16 Volleyball Championship ระหว่างวันที่ 1-8 พฤศจิกายน 2568 โดยทีมชาติไทยของเรากำลังอยู่ในรอบจัดอันดับ 5-8 ซึ่งเป็นด่านสำคัญที่จะตัดสินว่าทีมไหนจะได้เป็นตัวแทนเอเชียไปลุยศึกชิงแชมป์โลกก็ U17 ปี 2026 ที่ประเทศชิลี สรุปภาพรวมของศึกชิงตั๋วใบสุดท้ายนี้ให้เข้าใจง่ายๆนะคะ รอบนี้เป็นการแข่งขันแบบข้ามกลุ่มเพื่อหาอันดับ 5-8 ของทวีปเอเชีย โดยทีมที่ได้อันดับ 5 จะคว้าสิทธิ์ใบสุดท้ายไปแข่งโลก ซึ่งสำหรับทีมไทยนี่คือโอกาสทองที่พวกเธอต้องทุ่มสุดตัว เพราะหากพลาดทีมเอเชียอาจส่งทีมอื่นแทน ซึ่งน่าเสียดายมากสำหรับแฟนๆชาวไทยที่คอยเชียร์มาตลอด คู่ต่อสู้ในรอบนี้มีดังนี้ ทีมชาติไทย จบอันดับ 3 ในกลุ่ม F จะดวลกับทีมชาติอุซเบกิสถาน จบอันดับ 4 ในกลุ่ม E ทีมชาติฟิลิปปินส์จบอันดับ 4 ในกลุ่ม F จะพบกับทีมชาติฮ่องกง จบอันดับ 3 ในกลุ่ม E รูปแบบการแข่งขันก็น่าสนใจมาก โดยทีมที่ชนะในแต่ละคู่จะได้สิทธิ์ไปชิงอันดับ 5 ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ทุกคนใฝ่ฝันส่วนทีมที่แพ้จะต้องไปชิงอันดับ 7 ซึ่งแม้จะยังเป็นเกียรติแต่ก็พลาดโอกาสสำคัญไปแล้ว และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้าม การได้อันดับ 5 ไม่ใช่แค่เรื่องชื่อเสียง แต่ยังเป็นบันไดสู่การพัฒนานักกีฬาเยาวชนไทยในอนาคต หากทีมไทยทำได้มันจะเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กสาวทั่วประเทศหันมาสนใจกีฬานี้มากขึ้น ก่อนลงสนามลองมาดูความพร้อมของทีมชาติไทยกันเถอะเราจะสรุปผลงานล่าสุดเพื่อให้คุณเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นสำหรับมือใหม่ผลงานล่าสุดช่วยบอกฟอร์มการเล่นได้ดี โดยทีมไทยในทัวร์นาเมนต์นี้แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าที่น่าประทับใจแม้จะมีสะดุดบ้างแต่ก็ฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว วันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ไทยเอาชนะออสเตรเลีย 3-0 เซต 25-12 25-10 25-11 เริ่มต้นด้วยชัยชนะสบายๆแสดงถึงการเตรียมตัวที่ดี วันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 ไทยเอาชนะอินเดีย 3-0 เซต 25-7 25-12 25-10 ฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่อง วันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 ไทยแพ้ไชนีสไทเป้ 1-3 เซต 18-25 25-22 18-25 23-25 นี่คือบทเรียนสำคัญที่ทำให้ทีมปรับตัว วันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 ไทยแพ้ญี่ปุ่น 0-3 เซต 19-25 16-25 19-25 เจอคู่แข่งแต่ช่วยสร้างประสบการณ์ วันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 ไทยเอาชนะฟิลิปปินส์ 3-2 เซต 23-25 25-15 23-25 25-23 15-8 นัดล่าสุดที่ดราม่ามาก ไทยเริ่มช้าในเซตแรกเพราะผิดพลาดเล็กน้อย แต่สามารถปรับจังหวะได้ในเซตต่อๆมา โดยเฉพาะเซตที่ 5 ที่ทีมไทยเล่นได้เหนือกว่า และพลิกเกมกลับมาชนะได้สำเร็จ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยม ส่วนรายชื่อนักกีฬาหญิงทีมชาติไทยรุ่น U16 ครั้งนี้มีดังนี้ เราจัดกลุ่มตามตำแหน่งเพื่อให้เข้าใจง่ายสำหรับมือใหม่ตำแหน่งแต่ละอย่างมีบทบาทเฉพาะเช่นเซเตอร์คือคนตั้งบอลให้เพื่อนตบเส้า เซเตอร์ S ผู้รับผิดชอบตั้งบอล เด็กหญิงพิมรีเอกกุลวิทย์ เด็กหญิงปราณปริยาสุขเจริญ Outside Hitter OH นักตบฝั่งนอกขวัญใจแฟนๆ เด็กหญิงจามิกรแคนแก้ว เด็กหญิงณัฐชาทองคำ เด็กหญิงชยานุชอินทนู เด็กหญิงพิจยดากุลรัตน์ Opposite OP นักตบฝั่งตรงข้าม เด็กหญิงเอมานูเอลโอเจอากา เด็กหญิงอุมารินแก้วกาหลง Middle Blocker MB บล็อกเกอร์กลางสูงใหญ่ป้องกันตาข่าย เด็กหญิงกนิกาบุญรอด เด็กหญิงประภานันท์พิมพขันธ์ เด็กหญิงธัญรัตน์ดรศรีเนตร ลิเบโร L ผู้เล่นรับบอลตัวหลักไม่ตบแต่ป้องกัน เด็กหญิงโชติกาทองตัน ทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังที่สำคัญ นายสมชายดอนพระยอดผู้จัดการทีม นายจรัญเนียมทับทิม หัวหน้าผู้ฝึกสอน สิบเอกอภิรัตน์งามมีฤทธิ์ผู้ช่วยโค้ช จังหวัดอนัททุมดี ผู้ช่วยโค้ช นางสาวอรอุมาสิทธิรักษ์ผู้ช่วยโค้ช นายอมรแสงโสดา นักกายภาพบำบัด พวกเขาคือทีมที่ทำงานหนักเพื่อให้สาวๆเหล่านี้เปล่งประกายบนเวทีเอเชีย และนี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดความถกเถียง บางคนบอกว่าทีมไทยควรมีนักกีฬาต่างชาติในทีมมากกว่านี้ เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง แต่คนอื่นมองว่าการพัฒนาเยาวชนไทยแท้ๆทางยั่งยืนคุณคิดเห็นอย่างไรสำหรับโปรแกรมการแข่งขันในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 รอบจัดอันดับ 5-8 เวลา 15 นาฬิกา ฟิลิปปินส์พบฮ่องกง เวลา 17 นาฬิกา 30 นาที ไทยพบอุซเบกิสถาน อย่าลืมเช็คเวลาจริงเพราะอาจมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย และหากคุณอยากเชียร์ทีมไทยแบบสดๆ สามารถรับชมได้ฟรีทาง YouTube ของ Asian Volleyball Confederation คลิกที่นี่ https://www.youtube.com/globalconference4328featured ซึ่งเป็นช่องทางอย่างเป็นทางการที่ถ่ายทอดทุกเซตแบบไม่พลาดนอกจากนี้แฟนๆ สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมจากสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย Thailand Volleyball Association เพื่ออัปเดตผลการแข่งขันและภาพถ่าย สุดท้ายนี้แต่ Here's where it gets controversial การที่ทีมไทยต้องเจออุปสรรคจากคู่แข่งแข็งในรอบก่อนหน้าทำให้บางคนตั้งคำถามว่าการเตรียมทีมของสมาคมมีประสิทธิภาพพอหรือยัง หรือนี่คือโอกาสให้โค้ชพิสูจน์ตัวเอง คุณคิดว่าทีมไทยจะคว้าตั๋วใบนี้ได้ไหม และอะไรคือปัจจัยหลักที่ทำให้พวกเธอประสบความสำเร็จ มาแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ เราอยากฟังว่าคุณลุ้นทีมไทยอย่างไร และเห็นด้วยหรือไม่กับการพัฒนาเยาวชนแบบนี้